ครับเขาบอกว่าน้ำลดตอผุดแต่ว่าล่าสุดนี้น้ำโขงลดจระเข้โผล่นะฮะ
โอ้ยตายตัวต้องสองเมตร
นะฮะก็น่าตกใจอยู่นะครับเอ่อสองเมตรเนี่ยฟังดูเหมือนเหมือนใหญ่ก็ก็คงไม่พูดว่าเล็กนะฮะแต่อ่านจินตนาการว่าใหญ่กว่านี้
อ๋อคุณจินตนาการไม่ใหญ่กว่านี้แต่ดูจริงๆตัวเท่าเอ่อไอ้นั่นน่ะตัวเงินตัวทองอะ
ใช่ประมาณนั้นแต่ตัว
ไซส์ประมาณตัวเงินตัวทองนะฮะ
คือคือเมื่อวัดถึงปลายหางที่มันเล็กๆแล้วมันก็เลยอาจจะมันไม่ได้ว่าเขาโกหกนะผมว่าสองเมตรแหละ
ก็คือช่วงหางมันอาจจะยาวเมตรกว่าตัวน้องอาจจะยังสั้นอยู่
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ผมคิดว่าถ้าผมเจอมันแล้วมันจะเอาผมผมก็ตายอยู่ดีแหละตอนนี้
ไม่ใช่เพื่อน
<laughs>
บ้าเหรอตัวเงินตัวทองสองเมตรก็หนักแล้วนะถ้าเธอเจอจระเข้นี่ไม่ไหวแต่แรงฟาดเขาสูงมากนะนี่หลุดบ่อมานะคะคุณผู้ฟังต้องบอกอย่างนี้ว่า คือเขาก็ไปตามมันมันมันไปโผล่อยู่ที่อ่าหนองคายใช่ไหมคะ
ครับนะฮะก็
มันไปโผล่อยู่หนองคายอ่ะ
ก็โขงไหลผ่านแม่โขงไหลผ่านนะครับ
อืม
หนองคายนะฮะเอาวันที่สิบแปดก็คือสองวันที่ผ่านมาวัดระดับความสูงของน้ำได้อยู่ที่สิบสองเมตรห้าสิบเจ็ดเซน
ก็ยังถือว่าสูงอยู่
ใช่เขาบอกว่าลดลงมาแล้วนะครับลดลงมามากกว่าหกสิบเซนแล้วจากวันก่อนๆแต่ยังสูงกว่าตลิ่งพูดง่ายๆก็แปลว่าพร้อมท่วมมาสามสิบห้าเซนเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังแล้วก็จะยังมีพายุลูกใหม่เข้ามาปลายสัปดาห์นี้อีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันว่าน้ำมันจะแบบบวมขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เขาเจอคือเขาเจอจระเข้ตัวนี้เป็นจระเข้น้ำจืดนะครับหนักประมาณ
ดูได้ดูกันเลยทีเดียว
หกถึงเจ็ดสิบ กิโลโอ้โหตายแล้วพอปั้มกับผมเลยเนี่ย
โอ้ตัวน้ำหนักเท่าเธอไหม
เท่าเลย
คืออย่างนี้คุณผู้ฟังคือพอมันปล่อยไปอ่ะพอคนไปจับเจออ่ะปรากฏคนจับได้ใช้สองคนจับแล้วไปตามหาเจ้าของที่ชอบคือจับได้แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม
อืม อยู่ที่ไหนฮะ
บ่อเลี้ยงกบ
จริงเหรอ
เอาจับแล้วไปปล่อยที่ไหนบ่อเลี้ยงกบ
มันยังมีกบไหมกบตกใจตายเลยอ่ะ
ทีแรกก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าไปบ่อเลี้ยงกบกบคงคิดไม่อยากได้เพื่อนไหมกบคงคิดในใจแต่ปรากฏบ่อเลี้ยงกบเป็นบ่อเปล่า
อ๋อโอเค
เป็นบ่อเปล่าก็เลยเอาไปไว้แต่ถ้าเกิดกบที่เคยออกจากบ้านไปแล้วกลับมากลับกลับเข้าบ้านเนี่ยกบตายนะ
เขาเหรอกบมีสัญชาตญาณกลับบ่อเองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันบางทีบางทีอาจจะเดินเล่นอยู่หรือหนีน้ำมา <laughs> จะมาที่พักพิงหนีเสือใช้คำนี้ไงหนีเสือ ปะจระเข้
<laughs> นี่สปจระเข้กบ
เพราะ
กบเป็นคนกล่าว
เออเขากบกลับมาที่บ่อกบเจอสิ่งนั้นนะคะเขาก็เลยคาดว่าจระเข้เนี่ยน่าจะไหลมาซึ่งเขาบอกว่ามันถูกจับได้ติดกับชื่อลำน้ำสวยใช่ไหมต้นกำเนิดเนี่ยมาจากอุดรล่าสุดมีคนออกมายอมรับว่าไอ้น้องจระเข้ที่จับได้เนี่ยเขาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็ก
อืม ใช่เลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตก็เอาไปเลี้ยงไว้ในบ่อปูนนะครับเป็นบ้านสวนจระเข้น้ำจืดนั่นแหละนะครับ
แต่ที่พีคคืออะไร
สองขวบน้ำท่วมทุกปีนะบอกโอ้โหเขาบอกว่าน้ำท่วมทุกปีก็แปลว่าเสี่ยง
คำว่าน้ำท่วมทุกปีมันเสี่ยงที่จระเข้จะว่ายออกมาตลอดไหลหลุดออกมาทำไมไม่ล่าม
อืมเธอเคยเห็นจระเข้ปีนกำแพงไหม
ฉันเคยเห็นแต่ตัวเงินตัวทองปีนบ้านฉัน
จริงเหรอ
ไปหาฉันละมั้งแม่บอกไม่อยู่
แม่คุยกันด้วยไม่อยู่
แม่อ้อมบอกแม่ทีหลังแม่ก็บอกเขาจะได้ไม่เข้าบ้านแม่บอกว่าอ้อมไม่อยู่วันหลังค่อยมาใหม่อ้อมไม่อยู่
อันนี้เห็นใน TikTok อะจระเข้มันปีนกำแพงได้มันปีนกำแพงสูงได้อะมันอาจจะเป็นความสามารถพิเศษแต่มันปีนได้จริงๆนะ
ฉันว่าเขาคือ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอน้ำท่วมหนักมากมันก็ปีนได้นะ
เขาคือไดโนเสาร์ที่หลงเหลืออยู่อะ
ถูกต้องผมว่านี่คือสัตว์โบราณที่สุดอย่างหนึ่งของโลก
เขาคือไดโนเสาร์
Green Morning Show.